ค่ำคืนนี้มีจันทร์สวยส่องสกาว เมฆขาวพราวเรียงรายเห็นดาวเกลื่อนท้องนภานาใจหายคนรักใครและไม่มาให้ชื่น ค่ำคืนนี้ไม่มีแม้แต่เงาเธอ พี่เพลอกายเฝ้ายืนไร้คนเกี่ยวก้อยแสนเศร้า สุดฟื้นทนเฝ้ายืนกลืนน้ำตา โอ้นวลน้องเนื้อทองเจ้าอยู่แห่งไหนโปรดเห็นใจพี่สักครา ย้อนคืนกลับสิน้องเอ๋ยอย่าช้ามาสิมาพี่จะพาน้องโชว์ พี่อย่างรักยังคอยไม่เปลี่ยนใจ ตายซุ้มรักริงโง ทุกคืนคำพี่ยังคอยแม้ดึกโคเฝ้าร้องเพลงริงโงเรียกเธอ โอ้นวลน้องเนื้อทองเจ้าอยู่แห่งไหนโปรดเห็นใจพี่สักครา ย้อนคืนกลับสิน้องเอ๋ยอย่าช้ามาสิมาพี่จะพาน้องโชว์ พี่อย่างรักยังคอยไม่เปลี่ยนใจ ตายสมรักริงโง ทุกคืนคำพี่ยังคอยแม้ดึกโคเฝ้าร้องเพลงริงโงเรียกเธอ
สวัสดีครับครูแนนนะครับคลิปนี้ครูแนนจะมาสอนเต้นไลน์แดนซ์นะครับซึ่งจะสอนนะครับสองทิศทางคือด้านหน้าและด้านหลังนะครับสำหรับเพลงนี้คือเพลงรักริงโงนะครับเราจะเต้นทั้งหมด สาม แปด กับอีก หนึ่ง สอง สาม สี่ หรืออีกครึ่งเฟสนั่นเองนะครับโอเคเราลองมานับดูนะว่ามันเป็นยังไงนะเริ่มจากท่าที่หนึ่งนะครับก้าวเท้าขวามาข้างหน้านับหนึ่งเท้าซ้ายนับ สองถอยเท้าขวาลงหลังสามแยกเท้าข้างซ้ายออกสี่หลังจากนั้นนะครับให้เรานะครับเอามือมาจับที่หมวกนิดนึงนะครับถ้ามีถ้าไม่เป็นไม่มีก็ไม่เป็นไรนะโอเคนะหลังจากนั้นนะครับก้าวเท้าข้างหลังนะครับไปก้าวเท้าข้างขวาไปข้างหลังนะครับอ่านับตามห้าและหกตามด้วยเจ็ดและแปดอ่ะโอเคผมลองนับใหม่นะห้า หก เจ็ด แปดเดินหนึ่ง สอง สาม สี่ ห้าและหก เจ็ดและแปดต่อไปเป็นแปดที่สอง ห้า หก เจ็ด แปด หนึ่งบิดเข่าหนึ่งแตะสองบิดข้างซ้ายนับสามแตะสี่กระโดดห้าพยักหน้าหกปลายเท้าเจ็ดส้นเท้าและชิดแปดอ่ะเอาลองนับรวมกันดูนะครับห้า หก เจ็ด แปด หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ดและแปดอ่าลองฝึกซ้ำๆดูนะครับเดี๋ยวก็ทำได้อ่ะต่อไปนะครับห้า หก เจ็ด แปดเตะหนึ่ง สอง สาม สี่เตะห้า หก เจ็ด แปด ต่อนะครับ ก้าวเท้าข้างขวา หนึ่งและสอง สามและสี่อ่าโอเค เวลาเต้นท่านี้นะเตะออกไปด้านข้างนิดนึงนะครับแล้วก็ไขว้นะแล้วก็เตะตรงแล้วกลับมาชิด ออกไปด้านข้างนิดนึง ไขว้เตะออกแล้วชิดโอเคนั่นแหละครับอ่ะผมลองเต้นนะครับรวมกันดูนะห้า หก เจ็ด แปด หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้าและหก เจ็ดและแปด หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ดและแปด หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด หนึ่งและสอง สามและสี่โอเคเดี๋ยวผมหันหลังนะครับเวลาที่เราจะเปลี่ยนทิศทางนะครับก็ก้าวเท้าขวาเปลี่ยนได้เลยนะคราวนี้ผมจะเปลี่ยนแล้วนะกลายเป็นด้านหลังแล้วนะก้าวเท้าขวามานับหนึ่ง สอง สาม สี่ ห้าและหก เจ็ดและแปด หลังจากนั้นนะครับ แตะเท้าหนึ่ง สอง สาม สี่โดดห้า หกไปเท้าเจ็ดและแปดเตะหนึ่ง สอง สาม สี่เตะห้า หก เจ็ด แปดเท้าขวาหนึ่งและสอง สามและสี่แล้วก็เปลี่ยนทิศทางได้เลยนะครับตามนี้นะสี่ทิศทางนะครับโอเคสุดท้ายนี้นะครับยังไงผมก็ขอฝากกดติดตามกดไลค์นะครับกดแชร์นะครับรวมถึงกดกระดิ่งให้ด้วยนะครับจะได้มีกำลังใจในการทำคลิปต่อๆไปนะครับ สุขภาพแข็งแรงทุกท่านครับขอบคุณครับบ๊ายบาย